สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Storytelling Podcast episode ที่ห้านะครับ หลังจากที่เราทิ้งกันไว้ก่อนนะครับ ที่ episode ที่สี่ก็คือผมเล่าตอนที่สองของ เรื่องโรคระบาดสีดำ วันนี้ผมจะหยุดและข้ามไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเล่ามาเล่าเรื่องที่เบาสมองมากกว่านะครับ เป็นเรื่อง เอ่อ เป็นตำนาน เป็นนิทานปรัมปรา แล้วก็เป็นความเชื่อของชาวไอร์แลนด์เหนือครับ ชื่อเรื่องนะครับ คือ The Irish Myth of Giant Causeway หรือแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ประมาณว่า ตำนานของชาวไอริชเกี่ยวกับทางเดินของยักษ์ นะครับ เรื่องนี้เนี่ย เอ่อ ขอให้เครดิตกับคุณ อิเซล กิเลสปีผมไม่รู้อ่านออกถูกต้องหรือเปล่านะ ผมไม่รู้สะกดถูกต้องหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะเป็นชาวไอร์แลนด์ครับ แล้วก็ แปลโดยคุณเกวลินดานะสารสมบุตรนะครับ เป็นเรื่องเล่าที่อยู่ในเว็บไซต์ของ TED Talk นะครับ ยังไงก็ถ้าไป search เกี่ยวกับ ตำนานของชาวไอริชเนี่ย ก็จะขึ้นเรื่องนี้เลยในเว็บ TED Talk นะครับ ผมจะนำทุกคนนะครับ ไป พบกับสถานที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยว ในทางตอนเหนือของประเทศไอร์แลนด์ บนชายฝั่งของไอร์แลนด์เหนือ ที่ราบขนาดใหญ่ ของแผ่นดินและเสาหินบะซอนนะครับ มีชื่อเรียกกันว่า Giant Causeway Giant Causeway เนี่ยเรียกได้อีกคำหนึ่งว่าทางเดินของยักษ์นะครับ เป็นพื้นที่ที่เป็นก้อนหินแผ่ขยายสู่ทะเลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้รูปขึ้นดูประกอบนะครับ ในนี้เลย ปิ้ง ปิ้ง อ่า เห็นรูปไหมครับ ตามที่ผมได้อธิบายไว้เลยนะครับ เนี่ย ไอสภาพสวยงามมาก สวยงามมาก สภาพทางภูมิประเทศที่แปลกตาแบบเนี้ย คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะครับ คือมันเป็นผลจากลาวาที่หลอมละลายครับ คือในใต้ทะเลเนี่ย มันจะมีภูเขาไฟ แล้วพอลาวาปะทุออกจากภูเขาไฟ แล้วก็สัมผัสน้ำที่เย็นของทะเลเนี่ยครับ อุณหภูมิที่แตกต่างเนี่ยทำให้เมื่อลาวาสัมผัสอุณหภูมิที่เย็น ที่แตกต่างกระทันหันเนี่ย มันก็แข็งตัวแล้วก็ คงรูปทรงไว้แบบนั้นกระทันหันครับ นี่คือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ของมันนะครับ แต่ว่าตำนานของไอริชโบราณเนี่ย เล่าเรื่องที่แตกต่างกันไว้ครับ ตามตำนานปรัมปรานี้นะครับ มียักษ์ตัวหนึ่งครับ นามว่าฟินแมคคูล ฟินแมคคูลเนี่ยอาศัยอยู่บนชายฝั่งนอร์ทเอเทม อาศัยอยู่กับภรรยาที่ชื่อว่าโนอาครับ ยักษ์สองตนนี้อยู่กันอย่างมีความสุข แต่จะมีเรื่องน่ารำคาญใจก็ตรงที่พวกเขาเนี่ยได้รับการคุกคามครับ จากยักษ์อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าบีแนนดอนเนอร์ บีแนนดอนเนอร์เนี่ยมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือมนุษย์แดง อาศัยอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามซึ่งก็คือประเทศสกอตแลนด์ ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ต่างก็คุกคามซึ่งกันและกัน นึกภาพอย่างนี้นะครับ สองฝั่งเป็นเกาะที่อยู่ห่างกันมาก กั้นกลางด้วยทะเลสีฟ้า เห็นกันอยู่ลิบๆ แทบจะมองเห็นเป็นแค่จุด แต่ได้ยินเสียงตะโกนมาจากอีกฝั่ง ท้าทาย คำราม แล้วก็ขว้างหินลงน้ำ พุ่งตรงมายังทิศของอีกฝั่งหนึ่ง คือก็ขู่กันไปขู่กันมาอยู่แบบนั้นแหละครับ แต่ว่าด้วยทะเลที่กั้นกลางเนี่ยทำให้สองคนเนี้ยยักษ์สองตนเนี้ยไม่ได้มาปะทะกันสักที จนวันหนึ่งเนี่ยบีแนนดอนเนอร์หรือเจ้าคนมนุษย์แดงเนี่ยครับ ก็ท้าฟินสู้กันแบบตัวต่อตัวเลย คือยักษ์จากไอไอแลนด์เนี่ย ก็โยนหินก้อนใหญ่ลงทะเล แล้วสกอตแลนด์เนี่ยก็โยนหินก้อนใหญ่ลงทะเลเหมือนกัน โยนกันไปโยนกันมาครับ สร้างเป็นทางเป็นสะพาน ก้อนหินก็ทับทับถมทะเลจนเป็นสะพานทางเดินข้ามไปยังอีกฝั่งนึงครับ ทีเนี้ยยักษ์ฝั่งไอร์แลนด์ครับ คือคุณฟินเนี่ยก็เดินข้ามไปด้วยความเดือดดาลครับ แต่เมื่อเข้าใกล้ถึงเกาะสกอตแลนด์เนี่ย เขาก็เห็นยักษ์บีแนนอยู่ลางๆครับ เป็นยักษ์ตัวใหญ่สีแดงจากระยะไกล ฟินเนี่ยความจริงแล้วเป็นยักษ์ที่ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มาก แต่ว่าเมื่อเขาได้เห็นสายตาแล้วก็สีหน้าของศัตรูที่ขนาดมหึมากว่าเขาเนี่ยจ้องกลับมา ความกล้าของเขาก็ถูกสั่นคลอนครับ แค่เห็นว่า เออเจ้ามนุษย์แดงเนี่ยมีกล้ามที่ล่ำบึก มีหมัดที่พร้อมจะขยี้ แล้วก็สันคอที่ดูขนาดใหญ่กำยำเนี่ย คุณฟินเนี่ยก็เปลี่ยนใจครับ ความกล้าก็หาย แล้วก็ผละหนีกลับเกาะตัวเองครับ เมื่อกลับถึงบ้าน บีแนนดอนเนอร์ยักษ์สีแดงเนี่ย ก็ตามมาติดๆครับ ฟิน ฟินเล่าเรื่องศัตรูให้โอนาภรรยาของเขาฟังด้วยเสียงอันสั่นเทาเลยครับ พวกเขารู้ว่าถ้าต้องเจอกับบีแนนดอนเนอร์แบบตัวต่อตัวเนี่ย มีหวังต้องถูกทุบแบนแน่ๆ โอนาภรรยาของเขาครับ ก็เลยคิดแผนอันแยบยลได้ พวกเขาต้องสร้างกลลวงเรื่องขนาด แล้วก็สร้าง perception ที่ดูยิ่งใหญ่ ในขณะที่ตัวจริงของเขาเนี่ย อยู่ในที่ซ่อน เมื่อบีแนนดอนเนอร์อยู่ใกล้ปลายสะพานคือข้ามมาใกล้ฝั่งไอร์แลนด์แล้วเนี่ย โอนาก็ยัดสามีตัวเองไว้ในเปลเด็กครับโดยแต่งตัวให้ฟินเนี่ยเป็นเด็กทารกขนาดยักษ์ ฟินนอนเงียบๆในเปลที่ห่มด้วยผ้าห่มในขณะที่บีแนนดอนเนอร์ ทุบประตูเข้ามาปึ้ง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  แล้วก็เดินเข้ามาในบ้านทำเอาบ้านเนี่ยสะเทือนไปทั้งหลังเลยครับ เมื่อคนแดงเข้ามาในบ้านได้แล้วเนี่ยก็ถามภรรยาถึงเจ้ายักษ์ตัวที่มาท้าทายครับเอ้ยไอ้ยักษ์ฟินที่มันท้าทายให้สู้ต่อตัวเนี่ยมันไปอยู่ไหนแล้ว โอนาโอนาเนี่ยก็พูดกับแขกผู้เดือดดาลว่าสามีของหล่อนไม่อยู่บ้าน ถ้าอยากจะนั่งลงเพื่อกินอะไรก่อนรอไปพลางๆก็ไม่ขัดอะไรหรอกนะ เมื่อบีแนนดอนเนอร์ ได้ฟังดังนั้นก็นั่งรอแล้วก็ทานรอกินของว่างก่อนครับ สิ่งที่ภรรยาของ ยักษ์ฟินนำมาเสิร์ฟเนี่ย คือก้อนขนมปัง ก้อนแข็งๆครับ ก้อนหนึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะ เมื่อเจ้ายักษ์ กัดขนมปังเข้าไปครับก็ต้องร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดฟันของเขาร่วงกราว เพราะว่าโลหะ ที่โอนาแอบซ่อนเอาไว้ข้างในครับหล่อนบอกเขาว่าเนี่ยเป็นขนมปังสุดโปรดของฟินเชียวนะ เมื่อได้ยินดังนั้นครับบีแนนดอนเนอร์เนี่ย ก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าว่าเขาเนี่ยกระดูกคนละเบอร์กับคนที่เขามาหาเรื่องหรือเปล่า แล้วเมื่อนั่งเมื่อนั่งผ่านไปแป๊บเดียวครับ ฟินตัวน้อยในเปลเนี่ยก็ร้องโอ้ขึ้นมา ความสนใจของบีแนนดอนเนอร์ก็ตกมาที่ทารกขนาดยักษ์ในมุมห้องครับเด็กน้อยกำยำที่ห่ออยู่ในผ้าห่มหนา เขาเห็นดังนั้นจึงตัวสั่นเมื่อคิดว่า พ่อของเด็กจะมีหน้าตาอย่างไร ในถ้าถ้าตัวเด็กทารกแล้วเนี่ยยังใหญ่มหึมาขนาดนี้ เขาจึงตัดสินใจว่าขอไม่เห็นของจริงดีกว่า ในขณะที่บีแนนดอนเนอร์เจ้ายักษ์แดงเนี่ยครับเพ่นกลับข้ามฝั่งสกอตแลนด์นะครับ ก็วิ่งไปตามทางที่ เป็นสะพานเป็นก้อนหินสะพานที่ เอ่อทำไว้ก่อนหน้านี้ครับระหว่างทางเดินเนี่ย วิ่งไปก็กระทืบสะพานนั้นไปด้วยกระทืบไปด้วยเพื่อทำให้โครงสร้างของมันเนี่ย พังแล้วก็ใช้งานไม่ได้ เพื่อป้องกันการกลับมาแก้แค้นของฟินครับ เลยเหลือไว้เป็น Giant Causeway ที่เราเห็นเป็นที่ท่องเที่ยวอยู่ทุกวันนี้ครับ อีกนิดนึงพูดถึงเนื้อหานิดหน่อยผม ผมอยากถามดาวุฒว่าทำไม
ครับ
ทำไมเขาถึงกลัวทำไมไอ้มนุษย์แดงเนี่ยเจ้ายักษ์แดงเนี่ย ทำไมถึงถึงกลัวคุณฟินครับ
อืม ผมรู้สึกว่า อ่า อืมถ้าให้พูดว่าทำไมถึงกลัว ผมมองว่า ข้อเสียของไอ้เจ้า ไอ้มนุษย์แดงหรือว่า ไอ้ยักษ์ที่มีพละกำลังมากกว่าเนี่ยข้อเสียหนึ่งที่ทำให้เขาแพ้ก็คือ การที่เขา เลือกที่จะหนีก่อนที่จะลอง ลองลงมือ เห็นเออเลือกที่จะหนีก่อนที่จะเห็นคู่ต่อสู้ อืม นั่นคือสาเหตุหลักที่ทำให้เขาแพ้ อืม ที่ทำให้เขาแพ้แม้ว่าเขาจะมีพละกำลังที่เยอะกว่า อืมในขณะเดียวกันเนี่ยคู่ต่อสู้เขาอ่ะในความเป็นจริงแล้วอ่ะ อ่าร่างกายก็ไม่ได้กำยำเท่าเขาแต่ว่า เออการที่เขา เลือกที่จะหนีปัญหาก่อนที่จะเจอปัญหาซะอีกอ่ะ เขายังไม่ได้ลงมือ วิเคราะห์มาเลยว่าปัญหาเนี่ย เราจะสู้ได้ไหมหรือว่าปัญหามันใหญ่แค่ไหนหรือว่า ถ้าสู้แล้วมีโอกาสชนะแค่ไหนเขายังไม่ได้ประเมินเลยด้วยซ้ำเขาเลือกที่จะหนีเลย อืมก็เลยทำให้ คือ แน่นอนครับคนที่เลือกที่จะหนีตั้งแต่ยังไม่สู้อะยังไงผลลัพธ์มันก็คือการแพ้อยู่แล้ว อืมผลลัพธ์มันก็คือความพ่ายแพ้
แต่จริงๆนะประเด็นที่ดาวุฒพูดคือ ขนาดปัญหาเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของหัวใจเรา คือถ้าหัวใจเราใหญ่เนี่ย ปัญหามันจะเล็กลงได้ อยากจะเสริมนะก็คือว่า ไม่ผมคิดว่า ทำความเข้าใจได้ที่เจ้ายักษ์แดงเนี่ยจะกลัวเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออันโนนครับ นั่นคงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคนหลายคนถึงกลัวความมืดกันเพราะว่าในความมืดเนี่ยเราไม่รู้ว่า มีอะไรซ่อนอยู่บ้างและอะไรจะออกมาจากความมืดนั้นบ้าง ผมว่าสิ่งที่น่ากลัวจริงๆไม่ใช่เจ้าตัวที่อยู่ในความมืดหรอกครับแต่เป็นความเป็นไปได้ที่สิ่งเลวร้ายจะเกิดแล้วเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันคืออะไร
ครับผมคะแนนวันนี้ผมก็ ขึ้นกองมา ผมให้คะแนนอยู่ที่สามคะแนนครับผม สำหรับมุมมองของผู้ฟังนะผมรู้สึกว่าจังหวะบางจังหวะในการเล่าเรื่องเนี่ยมันเร็วไปอืมเหมือนจุดพีคๆ เอ่อ อืมจุดพีคควรที่จะ เอ่อเออเน้นกว่านี้หรือไม่ก็ทิ้งจังหวะให้ให้ให้คนแบบ ว้าวกว่านี้อะไรประมาณนี้อืมแต่แต่ว่าแต่ว่า โดยรวมทั้งเนื้อเรื่องทั้งการ ทั้งการเลือกเรื่องที่มีข้อคิดแล้วก็ การ ลำดับลำดับเรื่องราวแล้วก็มีการให้ข้อมูลอะไรอะผม ผมคิดว่าทำได้ดีมากๆอยู่แล้ว
ตึงๆสำหรับการอัดวันนี้นะครับก็ไฟล์เสียงของดาวุฒเนี่ยค่อนข้างจะมีเสียงรบกวนเยอะนิดหน่อย ผมก็เลยจะ เอ่อมาพูดปิดจบในส่วนของดาวุฒให้แทนนะครับ สำหรับใครที่ ฟังแล้ว ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ใครมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมก็ มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันได้ วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ
ภาพ ตัดต่อคลิป ตัดต่อเสียง ตัดต่อ ภาพ ตัดต่อคลิป ตัดต่อเสียง ตัดต่อเงินเดือนพี่ อันนั้นอย่าตัดคือถ้าจะไปต่อ แต่พวกพี่ต้องไปก่อน ถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งเอาไว้อย่าเพิ่งไปใจฝ่อที่พวกผมมาวันนี้ไม่ได้คำตอบแต่พี่จะไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาและฟังใจจดใจจ่อบาย คุณชายครับ คุณชายครับ คุณชายครับนะครับ